ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่ได้สามเจ็ดเจ็ดสามนะคะทุกคนค่ะงวดที่ผ่านมานะคะหนึ่งพยสองห้าหกสี่เจ๊บอลให้ที่แปดเจ็ดสามนะคะเน้นที่เจ็ดแปดและเจ็ดสามใครรอสิบหกพอ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีอ่าแฟนคลับชาว TikTok ด้วยนะคะวันนี้นะคะทุกคนค่ะก็เป็นวันดีนะคะเจ๊บอลจะได้มาปล่อยนะคะขนมไทยทุกคนค่ะขนมไทยนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะทุกคนค่ะวันนี้ใครพร้อมที่จะฟังแล้วบ้างว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะฝากกดติดตามฝากกดหัวใจให้เจ๊บอลหน่อยนะคะและอย่าลืมนะคะฟังจบและอย่าลืมกดแชร์เป็นสะพานบุญด้วยเพราะว่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาชอบคนทำบุญนะคะทุกคนคะจะบอกว่าวันนี้ที่หนูปล่อยเพราะว่าเป็นวันเข้าพรรษาอยู่ใช่ไหมกำลังจะออกพรรษาในวันพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้คือวันพระใหญ่นะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะส่วนวันนี้คือวันที่ยี่สิบนะคะทุกคนคะก็ อ่าเราก็จะได้แบ่งปันนะคะในการทำบุญทำทานต่อไปด้วยนะคะทุกคนค่ะอ่ะทุกคนค่ะวันนี้ใครพร้อมแล้วบ้างกดหัวใจให้น้องบอลเลยนะคะแล้วก็อ่ากดแชร์ให้น้องบอลด้วยนะคะอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาด้วยค่ะว่าขอให้รวยหรือว่าสาธุบารมีปู่ก็ได้นะคะอ่ะทุกคนค่ะพร้อมแล้วนะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะทุกคนค่ะน้องบอลขอไม่ฟันเหมือนเดิมนะทุกคนนะใครชอบวิ่งชอบรูดอะไรตามไปได้เลยจัดไปได้เลยค่ะใครชอบตัวไหนจัดไปเลยค่ะนะคะอ่ะรัฐบาลไทยตัวแรกนะคะทุกคนค่ะที่น้องบอลจะบอกในค่ำคืนนี้นะคะทุกคนค่ะอ่ะตัวแรกค่ะ ตัวแรกคือเลข แปดค่ะ ตัวแรกคือเลขแปดค่ะทุกคนค่ะ ฟังหนูนะตัวแรกคือเลขแปดเตรียมกระดาษมาจดให้ดีๆตัวแรกคือเลขแปดค่ะนะคะตัวที่สองคือเลขเจ็ดค่ะตัวที่สองคือเลขเจ็ดค่ะและตัวที่สามคือเลขสามค่ะตัวที่สามคือเลขสามนะคะทุกคนค่ะแปดเจ็ดสามงวดนี้ชอบมากชอบชอบส่วนตัวนะคะทุกคนค่ะตัดเล่นได้เลยแค่สามหางนะคะแปดเจ็ด แปดสามแล้วก็เจ็ดสาม แปดสามออกสองงวดแล้วใครว่างวดสามจะมาไม่ได้มีสิทธิ์ออกเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะทุกคนค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะหนูไปแก้บนมาวันนี้แล้วขอให้ทุกคนปังๆนะคะทุกคนค่ะฟังดูนะ แปดเจ็ดสามนะคะหนูไม่สามารถที่จะพิมพ์เลขข้างบนได้นะคะหนูไม่สามารถที่จะพิมพ์อ่าเลขที่หนูพูดลงหน้าจอ TikTok ได้เพราะฉะนั้นหนูจะโดนบล็อกอีกนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะแปดเจ็ดสามชอบสุดๆคือ เจ็ดสามเจ็ดแปด เจ็ดสามเจ็ดแปดถ้าเติมอีกหางเดียวก็ แปดสามได้เลยค่ะนะคะแปดสามกันไว้สักนิดนึงก็ยังดีนะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ใครได้ยินครบแล้วนะคะสาธุบารมีปู่ขอให้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาช่วยทุกคนที่เดือดร้อนให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้หนูคอมเมนต์ให้หนูด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของเจ๊บอลพารวยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ เจ๊บอลก็จะมาปล่อยขนมไทยนะคะ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเจ๊บอลทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะใครพร้อมฟังหรือบ้าง ใครที่พร้อมฟังบ้างคะ อย่าลืมกดแชร์ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้เจ๊บอลด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าใครชอบหรือไม่ชอบนะคะ มางวดนี้นะคะ เจ๊บอลก็จะไม่ขอฟันเหมือนเดิมนะคะก็จะไม่ขอฟันนะคะ ใครพร้อมแล้วบ้าง ใครพร้อมแล้วบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะ ทุกคนคะตัวแรกนะคะ เป็นเลขสองค่ะ ตัวแรกเป็นเลขสองค่ะนะคะ ตัวที่สองเป็นเลขห้านะคะ ตัวที่สองเป็นเลขห้าค่ะนะตัวที่สามจะเป็นเลขศูนย์ ตัวที่สามจะเป็นเลขศูนย์ค่ะ มีใครชอบบ้างสองห้าศูนย์งวดนี้นะคะ อย่าลืมติดศูนย์ด้วยเป็นเลขที่หนูชอบมากๆเลยนะคะ เป็นตัวเลขที่หนูชอบมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองห้า สองศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะคะ มีใครชอบบ้างนะคะ ฝากติดตามด้วยดูเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ ทุกคนค่ะทุกอย่างนะคะ ก็ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับ สี่งวดติดนะคะ ผ่านมาแล้วสำหรับสี่งวดติดนะคะ ใครชอบตามได้เลยนะคะ ใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ ใครที่ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดแชร์เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ จะได้ปังๆกันยกเพจยกทีมกันเลยเนาะคุณแม่เนาะอย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยค่ะ ใครชอบนะคะคอมเมนต์ให้หนูด้วยนะคะ ใครไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่สามค่ะ เป็นวันที่สามนะคะ หนูอัดคลิปแล้วหนูลงคลิปเป็นเวลาสามทุ่มนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่หนูมาช้านะคะ ที่หนูนัดไว้ที่สองทุ่มเนาะวันนี้หนูมาช้านะคะพอดีหนูติดธุระนะคะทุกคนค่ะก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปังๆเฮงกับ สิบหกพยนี้นะคะ สิบหกพยนี้ที่ สองห้าศูนย์ ค่ะ ที่ สอง ห้า แล้วก็ศูนย์ค่ะ ใครชอบตามนะคะ ใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะขอให้ทุกคนปังๆนะคะ ขอให้ทุกท่านปังๆค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ในการติดตามของหนูนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย